ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันกลัวเป็น
ผมเชื่อนะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นตัวอย่างที่ของ superman เขาปล่อยออกมาเป็นเสียงพากย์ไทยอ่ะ ตอนแรกก็แบบมีเอ๊ะอยู่นะ ไปไปมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มัน superman เวอร์ชันนิโคลัสเคจป่ะวะ
รับบทเป็น superman บทในตำนานขนาดนี้ผมก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้ว แต่ว่านอกจากที่ได้
ไม่ใช่แหมมันจะ work ป่ะวะเอาดารามาพากย์เหรอแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันจะเป็นการโปรโมทหรือเป็นการตลาดอะไรของทางค่ายหนังหรือเปล่าวะ ผมคิดว่ามันก็แปลกๆนะเว้ยถ้ามันจะโปรโมทแบบเนี้ยเอ้ยทำออกมาให้มันดูแบบแย่ๆเรียกกระแส เฮ้ย นี่หนัง superman นะเว้ย superman 3
ถึงแล้วจ้าเขาไม่เป็นไรครับ
ริกกี้
แต่ว่าน่าจะพาไปให้หมอดูสักหน่อยนะ
ขอบคุณ ชลาน่าแรงนิวริกกี้ค่ะ
ยินดีที่รู้จัก ลิกกี้
แล้วนี่คลาร์คลาร์
ผมคงต้องไปแล้วครับ โชคดีลิกกี้ ผมรู้ผมถูกห้ามไม่ให้มารบกวน แต่ดาวโลกถูกคุกคาม จากภัยพิบัติเดียวกับดาวคริปตัน
superman Return ภาคนี้ก็
ทุกคนปลอดภัยนะครับ คุณโอเคนะ ครับ หวังว่ามันคงไม่ทำให้ทุกท่านกลัวการบินนะครับ ตามสถิติแล้ว การบินก็ยังปลอดภัยที่สุด
แล้วก็มา superman Man of Steel นี่
เจ้ามันเป็นปีศาจซอส ข้าจะหยุดเจ้าให้ได้
superman V แบทแมน ฮะหรือมันแบทแมน V superman วะเอาเถอะนาไป
บรูซ ได้โปรด ฉันทำผิด นายจะต้องฟังฉันพูดนะ เล็กซ์ต้องการให้เรา
แล้วก็จะมาภาค Justice League นะ
นายไม่ยอมให้ฉันอยู่ นายไม่ยอมให้ฉันตาย
โลกต้องการนาย
โลกต้องการนายไหม
เดี๋ยว ไอ้ห่าฟินเอาละเดี๋ยวไปฟังของทางเหล่าพี่ๆที่เขาระดับเทพกันไปพากกันนะไปฟังกัน
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนซึ่งนะ ซึ่งก็เป็นแค่ได้รับบทเป็น superman บทในตำนาน
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันนะ ฉันก็เป็นแค่ได้รับบทเป็น superman บทในตำนานขนาดนี้ผมก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้ว แต่ว่า
ผมก็เป็นมนุษย์ เสียใจแฟน
ผมก็รักมนุษย์เหมือนกัน
ผมก็เสียใจนะ